สวัสดีครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ว่าพวกเราสามารถมีเงินล้านได้ โดยที่ไม่ต้องทำงานเพิ่ม และไม่ต้องอดจากของที่เคยใช้หรือของที่เคยกิน พวกเราเพียงแค่เปลี่ยนวิธีการใช้เงิน ใช้อย่างฉลาด และรู้จักเอาเงินออม มาลงทุนก็สามารถสร้างเงินล้านได้แล้ว ลองฟังวิธีที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ แล้วคุณผู้ฟังจะเข้าใจ เป็นวิธีที่จะได้จริง และไม่ยากอย่างที่คิด หนึ่ง แค่เปลี่ยนเมนูประจำวัน เงินก็ไหลเข้าแบบไม่รู้ตัว คุณอาจไม่รู้ว่ากาแฟแก้วละร้อยที่คุณดื่มทุกเช้า มันไม่ได้แค่ปลุกให้คุณตื่น แต่มันค่อยๆ ดูดเงินในกระเป๋าคุณออกไปทุกวัน ลองคำนวณง่ายๆ ถ้าคุณดื่มกาแฟวันละ หนึ่ง แก้ว ราคาแก้วละ หนึ่งร้อย บาท เดือนหนึ่งคุณจ่ายไป สามพัน บาท ปีหนึ่งเท่ากับ สามหมื่นหกพัน บาท แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาซื้อกาแฟจากร้านข้างทาง หรือร้านทั่วไปที่ราคาถูกลง แก้วละ เจ็ดสิบ บาท คุณยังได้กินกาแฟหอมๆเหมือนเดิม ยังได้ความสุขตอนเช้าเหมือนเดิม แต่คุณเหลือเงินเพิ่มขึ้นวันละ สามสิบ บาท เดือนละ เก้าร้อย บาท ปีละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท แค่เปลี่ยนร้านกาแฟ ยังไม่ได้งด ยังไม่ได้ลำบากอะไร คุณมีเงินเก็บเพิ่มหลักหมื่นต่อปี แล้วถ้ามาดูอาหารกลางวัน สมมุติคุณกินร้านอาหารจานละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท บางวันอาจมากกว่านี้ด้วยซ้ำ ถ้าคุณทำงานในย่านออฟฟิศหรือห้าง อาหารกลางวันกลายเป็นค่าใช้จ่ายหลักของวันโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนจากกินร้านดังมาเป็นข้าวกล่อง หรือร้านริมทาง ราคา ห้าสิบถึงหกสิบ บาท คุณจะประหยัดได้วันละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท เดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปีหนึ่งเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท รวมแค่กาแฟกับอาหารกลางวัน คุณสามารถประหยัดได้ประมาณ สามหมื่น บาทต่อปี โดยที่ยังได้ดื่ม ได้กิน ไม่ได้อด ไม่ได้ลำบาก แค่เลือกใหม่ให้ฉลาดขึ้น ยังไม่จบแค่นั้น ถ้าคุณเป็นคนที่ซื้อน้ำดื่มทุกวันขวดละ สิบห้า บาท เดือนหนึ่งก็จ่ายไป สี่ร้อยห้าสิบ บาท ปีละ ห้าพันสี่ร้อย บาท ลองพกขวดน้ำจากบ้านแทน แค่ข้อนี้ข้อเดียวคุณก็มีเงินเก็บเพิ่มหลักพัน แล้วขนมของว่างที่ซื้อไว้กินเล่นระหว่างวันล่ะ บ่อยครั้งเราไม่ได้หิว แค่เบื่อหรือเคยชิน ขนมถุงละ สามสิบ บาท วันละถุง เดือนละ เก้าร้อย รวมปีละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถ้าไม่ตัดก็แค่ลดลงครึ่งเดียว คุณก็มีเงินเพิ่มอีกหลายพัน รวมทั้งหมดแค่เปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องกิน ดื่ม เล็กๆ ในแต่ละวัน กาแฟ อาหารกลางวัน น้ำดื่ม ของว่าง คุณประหยัดได้มากกว่า สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อปี ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากการทำงานหนักขึ้น ไม่ได้เกิดจากการได้เงินเดือนเพิ่ม แต่เกิดจากการเปลี่ยนวิธีใช้เงินในเรื่องเดิมๆ ที่คุณใช้ทุกวันอยู่แล้ว คนส่วนใหญ่เวลาพูดถึงการเก็บเงิน จะคิดถึงการตัดของใหญ่ เช่น รถ บ้าน หรือทริปต่างประเทศ แต่ของที่กินอยู่ทุกวันต่างหาก ที่ค่อยๆ ดูดเงินเราไปโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณเริ่มจากแค่กาแฟ แค่ข้าวกล่อง แค่พกขวดน้ำ แค่ลดขนม คุณไม่ได้เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตในทันที แต่คุณได้เปลี่ยนอนาคตของตัวเองไปอีกแบบ นี่ไม่ใช่เรื่องของความรวยหรือความจน แต่มันคือเรื่องของความฉลาดในการเลือกใช้เงิน คุณยังใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม ยังดื่มกาแฟได้ ยังได้กินของที่ชอบ แต่คุณเลือกให้มันคุ้มกับอนาคตของคุณมากขึ้น และทั้งหมดนี้เริ่มต้นได้เลยตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า สอง. สุข แต่เจ็บตัว เจ็บกระเป๋า บุหรี่ เบียร์ หวย บางคนตั้งใจเก็บเงินทั้งเดือน แต่ก็พังลงในคืนวันศุกร์ แค่เบียร์สองขวดก็หมดไปแล้วเกือบร้อยห้าสิบ สูบบุหรี่วันละซองก็จ่ายอีกเกือบ สามพัน ต่อเดือน ยังไม่รวมหวยงวดละสองใบ ที่แม้ไม่ถูก แต่ก็ยังซื้อเพราะคิดว่าเดี๋ยวมันก็ต้องถึงตาเราบ้าง ความสุขจากสิ่งเหล่านี้มาไวมาก เบียร์เย็นให้ความรู้สึกดีแค่ไม่กี่ชั่วโมง บุหรี่จุดแล้วดับ แต่เงินที่จ่ายไปหายถาวร หวยลุ้นได้แค่สองวัน แต่เสียเงินทุกงวด ถ้าลองคิดเป็นตัวเลขง่ายๆ แค่บุหรี่กับเบียร์รวมกันเฉลี่ยเดือนละ สี่พัน หวยอีกงวดละพัน เดือนหนึ่งก็ ห้าพัน ปีหนึ่ง หกหมื่น ห้าปีก็ สามแสน นี่คือเงินที่หายไปกับสิ่งที่ไม่ได้พาเราไปไหน ไม่ได้ทำให้รวยขึ้น ไม่ได้สุขภาพดีขึ้น ไม่ช่วยให้อนาคตมั่นคงขึ้น ตรงกันข้าม บางอย่างทำลายทั้งสุขภาพและเป้าหมายชีวิตโดยไม่รู้ตัว ลองนึกภาพว่าถ้าคุณยังดื่มได้อยู่ แต่ลดแค่ครึ่งหนึ่ง ยังลุ้นได้อยู่ แต่อย่าซื้อทุกงวด แค่ปรับวิธีคิดไม่ต้องงดทันที ลองแค่ลดลงครึ่งหนึ่งก่อน คุณก็มีเงินเหลือเพิ่มเดือนละ สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งมากพอจะเริ่มลงทุนแบบจริงจัง หรือเก็บเป็นเงินฉุกเฉิน หรือใช้ปลดหนี้ หรือเปลี่ยนเป็นทุนเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ที่คุณฝันไว้ แต่ยังไม่กล้าเริ่ม เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหาเงิน แล้วใช้มันแลกกับความสุขปลอม เราเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่ดี มีอนาคตที่มั่นคง ผมไม่ได้บอกให้คุณเลิกทุกอย่างวันนี้ แต่ขอให้เริ่มแค่ตั้งคำถามกับความเคยชินว่าคุ้มไหม แค่เปลี่ยนจากจ่ายแบบไม่รู้ตัว มาเป็นจ่ายแบบมีสติ คุณจะไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งเท่านั้น แต่จะเป็นคนที่เหลือเงินเก่งด้วย เพราะความรวยไม่ได้วัดจากรายได้ แต่วัดจากว่าหลังจากใช้ชีวิตไปแล้ว คุณเหลือเท่าไหร่ในมือ สาม. สิ่งที่จ่ายอยู่ทุกวัน จริง ๆ แล้วฟรีก็มี มีหลายอย่างในชีวิตประจำวันที่เราเสียเงินซื้ออยู่เรื่อยๆ ทั้งที่ความจริงของพวกนั้นมันมีฟรีให้ใช้ หรือมีทางเลือกที่ถูกลงหลายเท่า
แต่เราแค่ลืมหรือไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลย เช่น ทุกวันนี้หลายคนสมัคร Netflix Disney Plus YouTube Premium หรือ Spotify รวมๆแล้วจ่ายเดือนละเกือบพัน แต่เคยใช้ไม่เกิน สอง แอปต่อวัน แล้วทำไมต้องจ่ายพร้อมกันทุกแอป ในเมื่อเราดูไม่ทันอยู่แล้ว ลองปรับใหม่ ใช้วิธีหมุนเวียนสมัครปีละแอป เช่น เดือนนี้ดู Netflix เดือนหน้าสลับเป็น Disney Plus หรือถ้าอยากฟังเพลงแบบไม่มีโฆษณา ลองใช้ YouTube ปกติ พร้อมโหลดแอปฟรีๆอย่าง SoundCloud หรือฟังวิทยุออนไลน์ แค่จัดการ Subscription ให้ดี คุณประหยัดได้อีกเดือนละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท ปีหนึ่งก็ หกพันถึงแปดพัน บาทแบบสบายๆ ยังได้ดู ยังได้ฟัง ยังได้บันเทิง แค่จ่ายน้อยลงและเลือกใช้ให้คุ้ม อีกเรื่องที่คนมองข้ามคือ หนังสือและความรู้ หลายคนซื้อหนังสือเล่มละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท อ่านครั้งเดียวแล้ววางไว้เฉยๆ เดือนหนึ่งซื้อ สองถึงสาม เล่ม รวมแล้วพันกว่าบาท ปีหนึ่งเกือบหมื่นห้า แต่รู้ไหมว่าแอปห้องสมุดออนไลน์อย่าง Libby หรือแอปห้องสมุดของไทย มีหนังสือฟรีให้อ่านมากมาย หรือคุณสามารถยืมหนังสือจากห้องสมุดประชาชน แม้แต่ YouTube หรือเว็บไซต์ก็มีคอร์สดีๆ เพียบ ทั้งฟรีและคุณภาพสูง แค่เปลี่ยนจากการซื้อทุกครั้งที่อยากรู้ มาเป็นการหาวิธีเรียนรู้แบบไม่เสียเงิน คุณจะประหยัดได้อีกก้อนใหญ่ และยังได้พัฒนาตัวเองต่อเนื่อง รวมทั้งหมด ค่าน้ำดื่มประหยัด ห้าพัน บาทต่อปี ความบันเทิงประหยัด เจ็ดพัน บาทต่อปี หนังสือความรู้ประหยัด หมื่น ถึง หมื่นห้าพัน บาทต่อปี รวมประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปี จากของที่คุณยังดื่ม ยังดู ยังเรียนรู้อยู่เหมือนเดิม แต่แค่เปลี่ยนวิธีเข้าถึงให้ฉลาดขึ้น คุณไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องลดคุณภาพชีวิต ไม่ต้องรู้สึกอด เพราะจริงๆ แล้ว สิ่งที่คุณต้องการยังอยู่ครบ แต่คุณมีเงินในบัญชีเพิ่มขึ้นอีกหลายหมื่น คนที่ใช้ชีวิตแบบรวย ไม่ใช่คนที่จ่ายเยอะเสมอไป แต่คือคนที่รู้ว่าอะไรจำเป็นต้องจ่าย และอะไรได้ฟรีก็เอาฟรี ถ้าคุณเปลี่ยนตรงนี้ได้ คุณไม่ได้แค่ประหยัด แต่คุณกำลังพาตัวเองเข้าใกล้อิสรภาพทางการเงินทีละนิด แบบที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันได้คิดด้วยซ้ำ สี่ จ่ายเพื่อความสวยแต่ไม่ได้ผลลัพธ์เพิ่ม ความสวย ความดูดี เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากมี แต่คำถามคือ คุณกำลังจ่ายเพื่อผลลัพธ์ หรือแค่จ่ายเพื่อความรู้สึกว่าเราดูดี ตัวอย่างที่เจอบ่อยที่สุดคือสกินแคร์ หลายคนซื้อครีมราคา พันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท เพราะแบรนด์ดัง รีวิวดี แต่ไม่เคยถามตัวเองว่าหน้าเราดีขึ้นจริงไหม หรือเรารู้สึกดีแค่ตอนซื้อ ในความเป็นจริง ครีมที่มีสารบำรุงหลักเหมือนกัน เช่นไนอาซินามายด์ เรตินอล หรือเซรามายด์ สามารถหาได้ในหลาย ๆ แบรนด์ที่คุณภาพดี ราคาแค่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ผลลัพธ์ใกล้เคียงกัน บางตัวดีกว่าด้วยซ้ำ เพราะไม่มีน้ำหอมหรือสารระคายเคือง สมมุติคุณซื้อสกินแคร์เดือนละ สอง ชิ้น จากเดิมที หนึ่งพัน บาทต่อชิ้น รวมแล้ว สองพัน บาท ถ้าเปลี่ยนมาใช้แบรนด์ตามปกติที่คุณภาพดีราคา ห้าร้อย บาทต่อชิ้น คุณจ่ายแค่ หนึ่งพัน บาท ประหยัดได้เดือนละ หนึ่งพัน บาท ปีหนึ่งก็ หมื่นสองพัน บาท คุณยังบำรุงผิวเหมือนเดิม ยังหน้าใสเหมือนเดิม แต่อีกฝั่งหนึ่งของกระจก คุณมีเงินในบัญชีเพิ่มขึ้นหลักหมื่น ต่อมาคือค่าทำผม ผู้หญิงจำนวนมากจ่ายค่าทำผมร้านหรูเดือนละพันถึง สองพัน บาท เพื่อให้รู้สึกว่าเราได้ดูแลตัวเองดี แต่ถามจริงว่าผลลัพธ์ต่างจากร้านใกล้บ้านที่ช่างฝีมือดีมากแค่ไหน บางร้านตัดดี แชมพูนุ่ม บริการไว ราคาแค่ สองร้อยถึงสามร้อย บาท คุณยังดูดีเหมือนเดิม ยังมั่นใจในตัวเองเหมือนเดิม แต่ต่างกันตรงที่คุณไม่ได้จ่ายเพื่อภาพลักษณ์ของร้าน คุณจ่ายเพื่อฝีมือจริง ๆ สมมุติว่าเดิมทีคุณจ่ายค่าทำผมร้านดังในห้างเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เปลี่ยนเป็นร้านใกล้บ้านจ่ายแค่ สามร้อย บาท คุณประหยัดได้เดือนละ พันสองร้อย ปีหนึ่งก็อีก หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท รวมแค่ สอง เรื่องนี้ สกินแคร์กับทำผม คุณมีเงินเหลือเพิ่มปีละ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทโดยประมาณ แถมยังดูดีเหมือนเดิม หรืออาจดูดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะคุณได้ความมั่นใจ และภูมิใจในการใช้เงินอย่างฉลาด สิ่งที่คนจำนวนมากเข้าใจผิดคือ ความสวยต้องจ่ายแพง แต่จริงๆ แล้ว ความสวยคือความมั่นใจ และพอใจในตัวเอง และถ้าคุณเปลี่ยนจากการจ่ายเพื่อความรู้สึก มาเป็นจ่ายเพื่อผลลัพธ์จริง ๆ คุณไม่ได้แค่สวยขึ้น แต่คุณกำลังปลดล็อกพลังทางการเงินในตัวเอง เพราะถ้าคุณดูดีแล้วยังมีเงินเหลือเก็บ คุณไม่ใช่แค่ดูรวย แต่คุณกำลังรวยขึ้นจริง ๆ แบบมั่นคงและยั่งยืน ห้า ลดสิ่งที่ไม่จำเป็น เติมสิ่งที่มีค่าในชีวิต ชีวิตคนเมืองทุกวันนี้ดูเหมือนสะดวกขึ้น แต่ถ้ามองให้ดี รายจ่ายจุกจิกที่เรายอมจ่ายเพราะคำว่าสะดวก กลับกลายเป็นตัวขโมยอนาคตโดยที่เราไม่รู้ตัว เริ่มจากค่าเดินทาง หลายคนติด Grab หรือเรียกรถผ่านแอปทุกวัน บางครั้งแค่ สาม กิโลก็จ่ายไปแล้ว ร้อยยี่สิบ บาท ทั้งที่ขึ้น เอ็ม อาร์ ที หรือ บี ที เอส ใช้เงินแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ต่างกันวันละ ร้อย เดือนละ สองถึงสามพัน บาท ถ้าเดินเพิ่มอีกนิด หรือวางแผนล่วงหน้าอีกหน่อย คุณไม่ได้แค่ประหยัด แต่คุณได้ออกกำลังกาย ได้เวลาดูวิว ฟังเพลงคนเดียว และได้สุขภาพดีโดยไม่ต้องเข้ายิม บางคนจ่ายฟิตเนสเดือนละ สองพัน บาท แต่ไปใช้แค่สัปดาห์ละวัน สอง วัน เท่ากับครั้งละ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาท ในขณะที่สวนสาธารณะล้อมรอบไปด้วยคนออกกำลังกายฟรีๆ แอป YouTube มีคลิปออกกำลังให้เลือกนับพัน จากครูระดับโลกที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายสักบาท
แค่เปลี่ยนสถานที่จากฟิตเนสหรูมาเป็นสวนหน้าหมู่บ้านหรือบ้านตัวเอง คุณประหยัดได้เดือนละ สองพัน ปีละ สองหมื่นสี่พัน สุขภาพดีเท่าเดิม หรืออาจดีกว่า เพราะคุณไม่รู้สึกว่าต้องฝืนไปออกกำลัง คุณเลือกทำเพราะอยากทำจริง ๆ อีกสิ่งที่เปลืองโดยไม่จำเป็น คือแพ็กเกจโทรศัพท์ หลายคนเลือกแบบ Unlimited จ่ายเดือนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพัน บาท ทั้งที่ใช้จริงแค่เล่นโซเชียลกับดูคลิปสั้น ลองเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจ สองร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท และเปิด Wi-Fi เป็นหลัก คุณยังใช้ชีวิตออนไลน์ได้เหมือนเดิม แต่ประหยัดได้อีก ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ปีละอีก หกพัน ถึง แปดพัน บาท รวมทั้งหมดแค่ปรับ สาม เรื่องคือการเดินทาง ฟิตเนส แพ็กเกจมือถือ คุณสามารถประหยัดได้ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อปี โดยยังเดินทางได้เหมือนเดิม ยังออกกำลังกายได้เหมือนเดิม ยังเล่นเน็ตได้เหมือนเดิม แต่ที่เปลี่ยนไปคือ คุณใช้จ่ายแบบรู้ตัว และคุณเริ่มรู้ว่าการใช้ชีวิตแบบมีคุณภาพ ไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงเสมอไป เพราะทุกครั้งที่คุณลดของไม่จำเป็น คือคุณกำลังเติมสิ่งที่มีค่าลงในชีวิต บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าขาดไม่ได้ มันแค่เคยชิน พอเรากล้าลองใหม่ เราจะรู้ว่ามีวิธีใช้ชีวิตที่เบากระเป๋า และเบาหัวใจมากกว่าที่คิดไว้เยอะ และทั้งหมดนี้คุณไม่ต้องรอเงินเดือนขึ้น ไม่ต้องรอลอตเตอรี่ถูกรางวัล ไม่ต้องรอให้พร้อม แค่เปลี่ยนวิธีใช้ คุณก็พร้อมขึ้นกว่าคนอีกเป็นล้านคนแล้ว หก เก็บแบบไม่เครียด แต่รวยแบบยั่งยืนด้วยดอกเบี้ยทบต้น จาก ห้า หัวข้อที่ผ่านมา คุณอาจเริ่มเห็นแล้วว่า การเปลี่ยนแค่เรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องอด ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด แค่เลือกใหม่บางอย่าง เงินก็เหลือขึ้นแบบไม่รู้ตัว ผมลองสรุปตัวเลขที่เราพอจะประหยัดได้ต่อเดือน จากการเปลี่ยนพฤติกรรมแบบไม่รู้สึกฝืน หนึ่ง กาแฟ อาหารกลางวัน ของว่าง น้ำดื่ม ประมาณ หนึ่งร้อย บาทต่อวัน ประหยัดเดือนละประมาณ สามพัน บาท สอง ลดบุหรี่ เบียร์ หวย ลอตเตอรี่ แค่ครึ่งเดียว ประหยัดได้ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน สาม Subscription Skincare ร้านตัดผม แพ็กเกจมือถือ ประหยัดได้ประมาณ สองพัน บาทต่อเดือน สี่ ฟิตเนส ค่าเดินทางบางส่วน ประหยัดได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ถ้าประหยัดจริงๆ ก็ได้เกือบหมื่นต่อเดือน แต่ถ้าต้องการแบบสบายๆ ก็อาจจะลดลงมาเหลือที่ ห้าพัน บาทต่อเดือน และคุณก็ยังคงดื่มกาแฟ ดู Netflix ออกกำลังกาย ยังใช้เน็ต และยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่คุณใช้มันอย่างรู้ตัวมากขึ้น ทีนี้เรามาดูว่า ถ้าเงิน ห้าพัน บาทนี้ คุณนำไปลงทุนต่อเนื่องทุกเดือน ในกองทุนรวมดัชนี หรือ ดี ซี เอ ในหุ้นคุณภาพ ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นระดับกลาง ไม่เวอร์ ไม่หวือหวา แล้วปล่อยให้เวลาและดอกเบี้ยทบต้นทำงานให้คุณ ผลลัพธ์ของการเก็บเดือนละ ห้าพัน บาทต่อเนื่อง ถ้าคุณเก็บเงินเดือนละ ห้าพัน บาทต่อเนื่อง ภายในเวลาแค่ ห้า ปี คุณจะมีเงินต้นสะสม สามแสน บาท ซึ่งถ้าคุณลงทุนแบบต่อเนื่องในกองทุนดัชนี หรือหุ้นคุณภาพที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี คุณจะได้ดอกเบี้ยเพิ่มอีกประมาณ ห้าหมื่น บาท รวมแล้วคุณจะมีเงินในพอร์ตประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์จากการเก็บแบบสบายๆ เดือนละไม่กี่พัน โดยไม่ต้องอด ไม่ต้องลำบาก แค่เปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ เท่านั้นเอง ถ้าคุณเก็บต่อเนื่องยาวขึ้นเป็น สิบ ปี เงินต้นของคุณจะเพิ่มเป็น หกแสน บาท แต่ที่น่าทึ่งคือ ดอกเบี้ยที่งอกเพิ่มจากการทบต้น จะโตแบบก้าวกระโดด มากถึงประมาณ สองแสนสามหมื่น บาท รวมแล้วคุณจะมีเงินอยู่ในมือราวๆ แปดแสนสามหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเข้าใกล้เงินล้านแบบแทบไม่รู้ตัวเลย และทั้งหมดนี้ไม่ใช่การทำงานเพิ่มเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้าคุณมีวินัยพอจะทำต่อเนื่องถึง ยี่สิบ ปี เงินต้นของคุณจะกลายเป็นหนึ่งล้านสองแสนบาท และด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้น ดอกเบี้ยจะโตแบบเกือบเท่าเงินต้น คือเพิ่มอีกประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาท รวมแล้วคุณจะมีเงินมากถึงสองล้านสามแสนสองหมื่นบาท นี่คือรางวัลของคนที่ไม่หวือหวา แต่มีวินัย ไม่หยุด และรู้จักให้เวลาเป็นตัวช่วย เพราะเส้นทางสู่เงินล้านไม่ได้เริ่มจากการหาเงินเก่ง แต่มันเริ่มจากการใช้เงินเล็กๆ อย่างฉลาดและมั่นคง ทั้งหมดนี้คุณไม่ต้องทำอาชีพที่รายได้สูง ไม่ต้องโชคดี ไม่ต้องขายของ แค่ใช้ชีวิตแบบที่คุณใช้ทุกวัน แต่เปลี่ยนจากใช้แล้วหาย มาเป็นใช้แล้วโต หลายคนเข้าใจผิดว่าการมีเงินล้านต้องใช้ความพยายามมหาศาล แต่จริงๆ แล้วมันคือนิสัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำ กาแฟที่ถูกลง ข้าวกล่องแทนข้าวจานละร้อย เบียร์น้อยลงสองขวดต่อสัปดาห์ สมัครแอปทีละอย่าง ยืมหนังสือแทนซื้อเล่มใหม่ ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำให้คุณสูญเสียความสุข กลับกัน คุณจะรู้สึกดีขึ้น เพราะคุณเริ่มคุมเกมการเงินของตัวเองได้ เงินเดือนเท่าเดิม ชีวิตยังเหมือนเดิม แต่คุณมีเป้าหมายชัดขึ้น และมีระบบที่พาคุณไปถึงเป้าหมายนั้นโดยไม่ต้องเหนื่อยเพิ่ม ดอกเบี้ยทบต้นไม่เคยโกหกใคร มันตอบแทนคนที่เริ่มต้นเร็วและสม่ำเสมอ คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองทั้งหมดในวันนี้ แค่ตัดสิ่งไม่จำเป็นเล็กๆ แล้วยกเงินส่วนนั้นมาเก็บ มาโต มาใช้เป็นเครื่องมือ แล้วอีก สิบ ปีข้างหน้า คุณจะขอบคุณตัวเองที่เริ่มจากแค่เปลี่ยนร้านกาแฟ เปลี่ยนวิธีเดินทาง เปลี่ยนความเคยชินเล็กๆ ในทุกวัน
สุดท้ายนี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหาในช่องคนธรรมดาที่อยากมีชีวิตดีขึ้น ตรงใจหรือจุดไฟให้คุณได้ แวะกลับมาฟังอีกได้นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจกัน กดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณนึกถึง ทีมงานจะขอบคุณจากใจเลยครับ คนธรรมดาอย่างพวกเราสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ โชคดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับ